ไปมาร์ทไหม
ไป
ไม่ใช่หน้าที่ ที่ด่านอะไรครับหมา
ด่านมีนา
แล้วต้องไปทางไหน แล้วต้องไปทางไหน ไม่เจอแหละ
อ๋อ
อุ้ยลืมไฟฉายไอ้เหี้ย
เออว่ะ เดินจากยานลินไม่มีไฟฉาย
เมลอนนี่เมลอนเมลอนวะ
What the
Two thousand years later.
มาดิวะ พี่ ถ้าผมตายฝากทุกอย่างที่เหลือด้วย
วาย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 ตายตายตายคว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 ายโง่โง่โง่จอก
มามามาเจ็ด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 
เดี๋ยวมึงให้เหี้ยอะไรมาวะ เจ็ด โอ้ว้าว โยด้าวะ
ขอนั้นคืนได้ไหมอะเรื่องตังค์ ไม่ได้นั้นคืนหรอก
โนสม
อ๋อ ไม่อยากได้ของคืนเลยที่อ่ะ ไม่งเอ้ย เราอะ วิ่งกลับไป ก็วิ่งกลับมาอะไรของมันเฮ้ยวาร์ปด้วยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Two thousand years later.
ไอ้มันหิ้วศพไปวะนะ กลับดีกว่าขึ้นแหละเข้าไปไม่น่ารอดมีตัวอะไรมั่งก็ไม่รู้ โดนไล่อีกต่างหาก
Welcome back นู่น รอบนี้นู่น
เจ๊
ว่าไงพี่
เป็นไงบ้างเพื่อน
สนุกมากเลยเว้ยพี่
จริงปะ
โคตรจริงพี่ต้องลองสัมผัส
อย่าจริงปะ
ฮะ
ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้ทำเหี้ยอะไร
กูเห็นมันมีไข่อยู่อ่ะกูก็เลยงงอยู่ว่าปุ่มคลิกซ้ายมันใช้ทำอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
แล้วมันก็ ปืดโปะ ตกใจดิ
ตึกถึง
คิดว่าเป็นซีซีอะ
เออดิไอชีพไม่เหมือนกันไอ้เหี้ยเราก่อนกูตีซีซีไปสองสามรอบได้ไม่รู้เลยมึง นาซีนาซีนาซีเกลนาซีนาซีนาซีเกล
อุ้ยเปิดตู้มาเจอสามอย่างเลยคุ้มเลย
โอ้ เอเนอร์จี
เอ็นอาร์จี
เจ๊
ว่าไงพี่
มีกับดักเพื่อน บนหัวมึงอะ
โอ้ กูรอดได้ไงวะ
ข้างล่างเป็นทางหนีไฟ นะมันมีอะไรเพื่อนในประตูมันล็อก
ผมมีกุญแจ
อ่ะ
และก็ล็อกอีกรอบหนึ่ง อยู่ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหน พี่แพร
อะไรเนี่ย
อ๋อโอเค อยู่ไหนวะ
ฟัง เดินผ่านกับมา
พี่แพรอยู่ไหน
เรื่อยๆไอห้องพลังงานอยู่ไหนวะ
เฮีย double ทางเดียว อะไรนะ
ห้องพลังงานอยู่ไหนวะ
เออ เดี๋ยวนะกับดักอยู่ตรงไหนวะ โคตรหนักเลยเฮีย
แล้วพี่โบ๊ทล่ะ
ผมไม่รู้เฮียถูกทางปะวะ
ไม่รู้ ถูกปะมันจะถูกนะถูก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  มึงยองทำไม ไอ้เหี้ยกูต้องรีบปิดเพลงอ่ะไอ้สัตว์เอ้ย กูว่าอยู่ทำไมไม่พูดไอ้เหี้ย
เฮ้อ
อืม
เออ คิดว่าดาวไหนของเยอะพี่ก็เลือกเลย
นะ
ฝากด้วย
ดาว
ดาวซินโดรม
นี่ไงดาวนี้เลย เจ็ด
อีกแล้วเหรอ
นี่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  กูมีสิ่งนี้ กูไม่รู้สั่งมามันทำเหี้ยอะไรได้
จะเสี่ยงเหรอ
เจ็ดมึงเจ็ดมันทะลุยานเจ็ดเจ็ด
ก่อนเราจะช่วยเขาได้เราต้องล็อกเขาให้ได้นะลูกเนาะเพราะฉะนั้นอย่าดื้อและล็อกให้กูไอ้เหี้ย
ไอ้
มองไม่เห็น
โหรอบนี้แม่งล้อมหนักมากอะ
มัน
แม่งล้อมหนักกว่ารอบที่แล้วอีกอะ
ใช่ไหม ตีโดนมันอ่ะ
ไม่โดนดิ
หมดง่ายมากเลย
หมดแล้ว
กูกลัวมันก็ตรงนี้แล้ววะ เหี้ย เหี้ยอะไร
พี่กลัวหล่นปะ พี่บ๊ายบาย
กลัวมึงหล่นอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยแล้วว่ากูจะยังไง
กลัวหล่นอยู่ไหนวะ ว้าวเหี้ย ไอ้เหี้ย
ตายห่า
กูคิดว่าอยู่ข้างล่างยาน
พี่รู้เลยปะทำไมพวกมันไปอยู่ตรงนั้น
อะไร
เพราะว่ากูอยู่ข้างบนและกูโดนลากจากข้างล่าง พี่กลัวหล่นปะ พี่บ๊ายบาย
ไม่ใช่ไง
แบบ ไม่คือกูอยู่บนหลังคาพี่มันอยู่ข้างล่างอ่ะ มันอยู่หน้ายานอ่ะแต่มันเสือกลากกูโดน
ยี่มันไหนจะตาย
กลับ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 หัวกูหายตายหายเลยค่ะ
กูตายอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งแดกทีหัวแม่งหายเลยโคตรน่ากลัว ว้า
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาอย่างบนยานอ่ะไอ้เหี้ยนี่อย่างโกง
ไม่รอดละ ตายหงล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs>
โอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เหี้ย กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่า หมูฮะฮะฮะ